ใครๆก็รักพีดีปุ๋ยดีชั้นหนึ่งเกษตรกรใช้แล้วถูกใจ ผดุงเดชพวงทองนำเข้ามาให้ปุ๋ยคุณภาพราคาคุณธรรม และวิชาการถึงบ้าน เราบริการถึง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรผ่านเลนส์กับผมภัสกรเสงล้ำนะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับรายการของเราเป็นรายการที่เรียกว่าผมพาคุณผู้ชมนั้นเดินทางไปทั่วราชอาณาจักรของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางหรือภาคตะวันออกภาคตะวันตกนั่นเองครับมีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะครับที่เรียกว่านำผลิตภัณฑ์ของเราไปใช้นั่นก็คือปุ๋ยพีดีแล้วก็สารเสริมพืชทางใบชนิดเข้มข้นมินเดย์นั่นเองนะครับก็วางขายแล้วนะครับตามร้านค้าทั่วๆไปเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสนะฮะผมมีโอกาสเดินทางไปที่ภาคใต้นะครับหลายจังหวัดด้วยกันวันนี้ก็เช่นกันครับวันนี้ผมมีโอกาสเดินทางลงที่ภาคใต้นะครับพาคุณผู้ชมนั้นเดินทางไปดูทั้งปาล์มแล้วก็ยางพาราด้วยนะครับมีพี่น้องเกษตรกรที่นำผลิตภัณฑ์ของเรานั้นไปใช้กันอย่างมากมายครับโดยเฉพาะในเคสนี้คือเคสของท่านอดีตท่านผู้ใหญ่นั่นเองนะครับเป็นปาล์มน้ำมันนะผลผลิตออกไปแล้วนะฮะเก็บไปแล้วด้วยว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าผลพวงจากการใช้นั้นนะฮะก็ต้องไปรับคำตอบดีกว่าว่าจะดีแค่ไหนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับเคสผู้ใหญ่ซึ่งในเขตของอำเภอนะครับที่เราจะไปตรงนี้มีจัดจำหน่ายที่ร้านธนพรคาแคร์การเกษตรนั่นเองครับท่านผู้ชมครับเอาละเหนือสิ่งอื่นใดท่านผู้ชมเบอร์โทรขึ้นด้านหน้าจอตลอดเวลาอย่าลืมนะครับสนใจผลิตภัณฑ์ทั้ง PD แล้วก็มินเดย์ของเราตรงนี้นะวางขายแล้วตามร้านค้าเคมีเกษตรทั่วไปเดี๋ยวไปติดตามรับชมรายการของเรากันเลยนะฮะตอนนี้คุณลุงผู้ใหญ่น่าจะรออยู่แล้วครับ
ปุ๋ยพีดีใช้ดีเกินคุ้มค่ะ
ปุ๋ยพีดีใช้กับข้าวปีนี้งามแท้ๆค่ะ
ผมจ่ายปุ๋ยพีดีการเกษตรดีจริงๆครับ
ปุ๋ยพีดีใส่กับนาข้าวดีจริงๆจ้า
เอาปุ๋ยพีดีมาใส่กับหน้าเขาดีอีหลีครับ
ปุ๋ยพีดีใช้ก็ดีละลายน้ำง่ายได้ผลแน่นอน
ยอดค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทั้งสองท่านเลยนะครับนี่คือเจ้าของร้านนะครับเรียกว่าเสถียรมั่นคงก็คือบริษัทเสถียรมั่นคงนั่นเองนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมประเสริฐยุงสิริการครับ
ครับพี่ประเสริฐนั่นเองนะครับอันนี้นะครับ
สุธิดายุงสิริการ
สุธิดายุงสิริการทั้งสองผู้บริหารใหญ่นะฮะของทางบริษัทเสถียรมั่นคงของเราพื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่าอยู่ที่อำเภอ
ธามกาจังหวัด
ธามกา จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะนั้นเองเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าจุดที่ใกล้โรงงานของ
ครับ
PD เลย
ใช่ใช่
นะฮะที่นี่นะครับก็เรียกว่าไม่กี่สิบกิโลเมตรนะฮะจากตรงโรงงานแล้วก็มาส่งตรงถึงผู้บริโภคแถวนี้เลยท่านผู้ชมครับที่นี่ก็ถือว่าเปิดมากี่ปีแล้วครับที่นี่ครับพี่เสิร์ชครับ
อืม
8 ปีแล้วค่ะ
18 ปีแล้วโอ้โห
จ้ะ
ฮะ
นะฮะเฉียด 20 ปีแล้วนะท่านผู้ชมครับที่นี่นอกจากจะมีในเรื่องของปุ๋ยพีดีของเราแล้ว
ค่ะ 8
อ่าฮะ
ก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมไว้นะฮะทุกร้านที่ผมไปมานะฮะท่านผู้ชมครับว่าสถานที่จัดจำหน่ายปุ๋ยพีดีนั้น จะต้องเป็นสถานที่ที่เรียกว่าได้รับใบอนุญาตการจำหน่ายปุ๋ยนะครับหรือใบอนุญาตควบคุมวัตถุอันตรายต่างๆนะฮะอย่างที่ผมเรียนไว้เลยเนาะพี่เสิร์ชครับก็ที่นี่เองเนี่ยไม่เฉพาะแค่พีดีนะท่านผู้ชมครับก็จะมีเรียกว่าปัจจัยผลิตทางการเกษตรนะฮะครบเลยไหมครับพี่เสิร์ชครับ
อืม ครับ ใช่ครับ อืม ครบทุกชนิดเลยฮะ
ทุกชนิดเลยนะยกตัวอย่างครับพี่เสิร์ชครับ
เอ่ถ้าปุ๋ยพีดีก็มีเกือบทุกสูตรอะครับ
ปุ๋ยพีดีเรามีเก็บทุกสูตรเลยเอาง่ายๆเลยนะครับ
ครับเกือบทุกสูตรเลยครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของฮอร์โมน
ฮอร์โมน
บำรุงนะฮะเพราะแถวนี้จะปลูกพืชหลากหลายมากนะฮะก็จะเป็นผักนะฮะจะเป็นผักเป็นนาข้าวท่านผู้ชมครับในเขตของที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งที่เรียกว่าดินฟ้าอากาศค่อนข้างสมบูรณ์ดี
ครับ ใช่ใช่ใช่ ผัก ใช่ครับ
นะครับอาจจะแล้งก็อาจจะแล้งเลย <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะที่นี่นะฮะก็จะมีในเรื่องของสังเกตได้ง่ายนะท่านผู้ชมครับร้านของเราที่นี่นะครับหรือบริษัทเสถียรของเราเนี่ยก็มีทั้งในเรื่องของใบอนุญาตนะฮะเรียกว่า
อ่า ครับ ฮะ
Q Shop ท่านผู้ชมสังเกตดูนะฮะว่าด้านหน้าผมเนี่ยก็จะมี Q Shop นะฮะซึ่งเป็นร้านแบบนี้ถือว่าได้รับมาตรฐานจากกรมวิชาการการเกษตร
ฮะ ครับ
นะฮะ
แล้วก็เข้าร่วมกับโครงการประชารัฐด้วยครับ
โครงการประชารัฐนะฮะโครงการประชารัฐเนี่ยนะฮะเราเริ่มต้นปี59เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับเป็นโครงการที่เรียกว่าปัจจัยผลิตทางการเกษตรเนี่ยเรียกว่าเป็นราคายุติธรรมนะฮะสำหรับพี่น้องเกษตรกรนั่นเองนะครับแล้วก็ยังที่นี่ยังมีเครื่องรูดบัตรของ
ครับผม ธกส
สินเชื่อธกส.ด้วยนะบริการกับเกษตรกรทุกท่านท่านผู้ชมครับที่อีกจุดหนึ่งพื้นที่แถวนี้หลักๆก็อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมไว้นะครับพี่เสิร์ชครับก็ยังมีในเรื่องของการปลูกผักปลูกข้าวเป็นหลักเลยเอาละคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะรายการของเรานะฮะมาแนะนำนะฮะให้คุณผู้ชมนั้นได้รู้จักร้านค้าตัวแทนจัดจำหน่ายนะฮะเรียกว่าจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเรา
ครับผม อืมครับ
ยังอีกหลายร้านค้ามากนะครับนะที่ผมจะต้องเดินทางไปนั่นเองนะฮะที่นี่อีกจุดหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมครับเป็นการจุดที่ว่ากระจายสินค้าของเราวันนี้ขอบคุณท่านผู้บริหารทั้งสองท่านก่อนที่ร่วมรายการกับเราขอบคุณมากๆเลยนะฮะขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
รากคือส่วนสำคัญของต้นพืชหากรากมีปัญหาเช่นรากสั้นรากดำรากฝอยไม่เยอะส่งผลให้ต้นพืชไม่เจริญเติบโตแคละแกร็นมินเดย์สร้างรากฝอยมินเดย์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพรากฝอยมินเดย์ช่วยรากฝอยแข็งแรงมินเดย์ทำให้พืชกินปุ๋ยได้ดีผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก PD Fertilizer และผู้พัฒน์เกษตรไทย สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับพ่อครับนะครับแนะนำตัวให้ผมนิดนึงครับพ่อครับ
ผมเรียกนิพัฒน์กลิ่นกลอมอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5ตำบลเกาตาล
ครับ
อำเภอท่าฉาง
อ๋อคุณพ่อนิพัฒน์นะครับ
ครับครับ
อ๋อก็ถือว่าคุณพ่อนิพัฒน์เป็นอดีตท่านผู้ใหญ่บ้านตามที่นะฮะเมื่อสักครู่นี้ที่ผมไปที่ร้าน พี่จี๊ดใช่ไหมฮะเขาบอกถ้าร้านธนพรเนี่ยไม่มีใครรู้จัก
พี่ จี๊ด ไม่มีใครรู้จักเลยนะ
<laughs> ต้องธนพรนะฮะคาแคร์การเกษตรเพราะที่นั่นก็จะมีในเรื่องของทั้ง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็การที่ล้างอัดฉีดด้วยนะฮะก็ยังจำหน่ายผลิตภัณฑ์พีดีของเราด้วยพ่อก็ไปใช้บริการที่นั่นเนี่ยครับ
ใช่ประจำ
ใช้ประจำเลยที่นั่นเลย
ประจำเลย
โอ้ปุ๋ยยาทุกอย่างก็ซื้อที่นั่นละ
ทุกอย่างทุก
ทุกอย่างเลย
การเกษตรการแบบในสวนปาล์มสวนยางนี้
ครับ
ซื้อนั้นหมด
พื้นที่ที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้จริงๆเนี่ยเป็นหมู่บ้านอะไรนะฮะพ่อย้ำอีกทีนึงู
หม 5เขาตาล
เขาถ่านใช่ไหมเขาถ่าน
อำเภอท่าฉาง
อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษ
จังหวัด สุราษฎร์
ฎร์ธานี ก็สุราษฎร์ส่วนมากก็คือแหล่งท่องเที่ยวก็จะมีทะเล
มีทะเลมี วัดน้ำตก
น้ำตก โอ้เยอะ
น้ำตกวิภาแล้วก็
น้ำตกวิภาวดีเนี่ย
วิภาวดี
โอ้เดี๋ยวคงจะต้องไปเที่ยวบ้าง
แล้วก็ สวนโมก
สวนโมกใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
เอาละพอมาอยู่ที่หมู่บ้านของคุณพ่อตรงนี้นะขออนุญาตเรียกคุณพ่อเนาะคุณพ่อท่านอดีตเป็นท่านผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
นะครับตอนนี้เป็นไงผู้ใหญ่บ้านไม่เอาแล้วเหนื่อย
เหนื่อยมันเวลามันอายุมันเยอะแล้วก็
ครับพ่อ
อยู่ในสวน
อยู่ในสวนจะดีกว่าดูแลสวนเพราะส่วนมากถ้าอยู่ในเขตเรียกว่าเขาเรียกว่างานส่วนรวม
ดูแลสวนสบายกว่า ไม่ต้อง
งานส่วนตัวก็จะหาย
ใช่มัน เมื่อก่อนนี่ผมรักงานส่วนรวมมากผม
อ๋อ
อยู่ท้องถิ่นมาตั้งอายุ22
ครับ
ปี
โอ้เหรอพ่อถือว่าอยู่ใน วงของการเมืองท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่อายุ22ปีเลย
22 ปี
อุ้ยนะฮะแล้วถึงขั้นเข้ากำนันไหมฮะ
ไม่เคย นายกรองนายกอบต
อ๋อได้รองนายกอบตด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าพอละให้คนรุ่นใหม่
พอแล้วให้รุ่นใหม่เขาพัฒนาแล้ว
<laughs> ให้พอพัฒนาบ้าง
ดูสวน
เรากลับมาดูสวนดีกว่า
อยู่ในสวนสบายกว่า รุ่นใหม่
โดยหลักๆก็แถวนี้ก็โดยส่วนมากเลยก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของปาล์ม
ปาล์มจากยางพารานี่มัน 50-50 แล้วทุกวันนี้
โอ้ คือเรียกติดเป็นเต็มเปอร์เซ็นต์เลย ถ้านาข้าวอ่ะพ่อมีไหมนาข้าว
ข้าวไม่มีแต่ถ้าจางก็มีไม่ถึง 10% ประมาณ 10%
อ๋อเขาทำกินหรือทำขายอะพ่อ
ทำกินส่วนมาก
ส่วนมากทำกิน
ไม่ทำขาย
แต่ของเรานี่คือทำปาล์มแล้วซื้อข้าวเอา
ใช่
ประมาณนั้นซื้อข้าวอาจจะมาจากทางไหนทางภาคอีสานทาง
ภาคอีสานส่วนมากผม
โอ้
มีลูกน้องคนอีสานแล้วก็
อ๋
เขาส่งมาให้
เขาส่งมาให้
ซื้อ
ซื้อลูกน้องนี่แหละ
ซื้อลูกน้องมา
อ๋อเหรอฮะแถวสุรินทร์แถวนู้นร้อยเอ็ด
คือหมุนเวียน หนองคาย
อ๋อหนองคาย
สกลหนอง
สกลนครทางนู้นเลยโอ้ข้าวภาคอีสานก็เป็นข้าวหอมมะลิ
ครับ คือหมุนเวียนกันเขามา
<laughs> เขามาใช้เขามาทำงานให้เรา
ทำงาน ใช้แรงงาน
เราก็ซื้อข้าวเขา
แล้ว เขาซื้อข้าวเขา
อ๋อเขาก็ได้เงินจากเราในการทำงานด้วย
ทำอีก ใช่
อะไรอย่างเงี้ยก็หมุนเวียนกันไปในประเทศท่านผู้ชมครับก็ คนทางภาคอีสานนะฮะก็จะมาใช้ชีวิตซะส่วนมากก็คือจะมาทางใต้ก็จะเยอะอย่างชุมพรเนี่ยท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าชุมพรเนี่ยอีกอำเภอหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็น แถวๆออกไปทางอะไรเนี่ยชุมพรเนี่ยคนภาคอีสานเยอะเลยที่มาปลูกกาแฟก็บอกสมัย
ชุมพรแถวไอ้ปะโต๊ะอะไร
แถวนู้นนะคนอีสานก็จะมาเยอะนะปลูกทุเรียนปลูกกาแฟสมัยก่อนเขาบอกกาแฟราคาดี
ปะโต๊ะหลังสวนมันคนอีสานเยอะมาก่อน
อีสานเยอะใช่ไหมเป็นทั้งหมู่บ้านเลยพูดทีแรกนึกว่าเป็นภาษาใต้นะท่านผู้ชมว่าเป็นภาษาอีสานเลย
ปะโต๊ะ รู้สึกว่าปะโต๊ะมันมีสักตำบลเนี่ยมันจะเป็นคนอีสานทั้ง
ตำบลหนึ่ง
ตำบลเลยมันเป็นกำนันผู้ใหญ่ของเขามาอยู่มาสร้างกัน
อ๋อ มาอยู่มาสร้างที่นั่นเลย
ใช่
แต่ผมก็เห็นคนใต้ขึ้นไปอยู่ทางภาคเหนือก็เยอะเลยไปปลูกปาล์มกันก็มีเยอะเลย
เยอะเหมือนกัน
ครับพ่อฮะถามนิดนึงว่าโดยพื้นที่รวมๆหลักๆเลยของพ่อเองส่วนตัวเนี่ยที่กลับมาดูแลจากละมือทางการเมืองท้องถิ่นแล้วเนี่ยมาดูแลตรงนี้ทั้งหมดของพ่อจริงๆโดยส่วนตัวกี่ไร่ครับพ่อ ปาล์ม
ประมาณปาล์มประมาณ100 กว่าไร่ ประมาณ150 ไร่
150 ไร่เฉลี่ยประมาณกี่ต้นเนี่ย โอ้โห
ไร่22 ต้นเลยแต่
ไร่หนึ่งต่อเฉลี่ยประมาณ22 ต้น
ใช่
ที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้คือ
150 ไร่ก็ประมาณ2-3 พันต้น
ประมาณนั้นนะครับพื้นที่ที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้ปาล์มกี่ปีแล้วเนี่ยพ่อ
ที่ปาล์ม11 ปีประมาณ 11 ปี
11 ประมาณ11 ปีละ
ครับ
นะฮะก็ถือว่า เป็นไงครับพ่อจากเมื่อก่อนนี่คือให้ลูกน้องดูแลอย่างเดียวเลยแล้วก็เราก็ดูแลบ้างนั่นแหละใช่ไหมเราก็
ดูแลบ้างอยู่ใกล้บ้านแบบนี้ก็เคย
มันอยู่ใกล้บ้าน บ้านของคุณพ่ออยู่ตรงนี้เองท่านผู้ชมครับอยู่ตรงฝั่งถนนมาอีกฝั่งหนึ่งก็ข้ามมาตรงนี้ก็จะเจอละ ก็พ่อก็ดูแลบำรุงไปเรื่อยๆ ถามเลยพ่อในฐานะที่ผม มาจากกรุงเทพมาจากรายการเกษตรผ่านเลนคุณผู้ชมดูอยู่รายการอยู่ตอนนี้นะฮะเกษตรผ่านเลนของเราก็ถือว่าเป็นรายการเกษตรพ่อเชิงเกษตรในนามของปุ๋ยพีดีที่พ่อไปซื้อที่ร้าน เจ๊จี๊ด
ยังคิด
จี๊ดนะมานั่นแหละพ่อทีนี้ผมถามนิดนึงว่าผมเชื่อว่าปาล์มมาอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยพ่อคงใช้ปุ๋ยมาหลากหลายยี่ห้อ
ใช้มา
เป็นอย่างนั้นไหม
ก็บอกไม่ได้ถูกแล้วใช้มาเยอะตั้งแต่ปาล์มแรกปลูกมาปีแรกมา ที่มาใช้เรเนี่ยปีประมาณปีกว่าๆแล้วนี่ใช้
ครับ ครับ
นี่มันก็ดี
ปีกว่าๆหมายความว่าคือปุ๋ยพีดีของเราเนี่ยใช่ไหมครับพ่อ
ปีดีนี่ปีกว่าแล้ว
อ๋อปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้ว
ถ้าผมถามพ่อย้อนกลับไปอะพ่อก่อนที่จะมาเจอปุ๋ยพีดีเนี่ยกับการใช้ปุ๋ยพีดีของเราเนี่ยเอาอย่างนี้ก่อนท่านผู้ชมครับก่อนเข้ารายการเนี่ยผมก็มีโอกาสนั่งคุยกับคุณพ่อนะฮะอยู่พักหนึ่งตรงที่ว่าเห็นบอกว่า ปาล์มจริงๆแล้วความต้องการของเขาแท้จริงคือน้ำ
น้ำมันมีส่วน มากน้ำครับ
ส่วนมากเลยปาล์มนี่บอกตรงนะฮะท่านผู้ชมครับคือเป็นพืชที่ต้องการน้ำมาก แต่ปีที่แล้วเห็นบอกว่าแล้
แรงเยอะปีที่แล้ว
งเยอะมากนะฮะถึงขั้นว่าปาล์มแทบจะไม่ค่อยติดเลย หมายความว่าคือยังไงฮะท่านผู้ชมครับคือหมายความว่าคือไม่ได้เป็นแค่สวนเราสวนเดียว เกือบจะเป็นทั้งท่าฉางเลย
อำเภอท่าฉางนี่
อำเภอท่าฉาง
80% เลย
80% เลยคือไม่ค่อยติดลูก
ไม่ก็ติดลูก
แต่ถ้าเทียบกันท่านผู้ชมครับว่าคุณพ่อบอกผมเมื่อสักครู่นี้ถ้าเทียบกันหมายความว่าคือแปลงคนอื่นกับแปลงของคุณพ่อเนี่ยความแตกต่าง มันเป็นยังไงนะครับพ่อ
ความแตกต่างของผมมันใช้นี่แล้วมันรู้สึกว่า ทั้งในหมู่บ้านนี้หมู่ห้านี้หรือตำบลเกาตาดนี้ผมดูแล้วมันของผมมัน
ครับพ่อ มีผลผลิต
ดูด้วยสายตาตัวเองนะว่ามันจะ
มัน
มี ยังมีผลเยอะอยู่ยังพอ ตัวจะเลียได้กับปุ๋ยที่เรา
ที่เราลงทุนไป
ที่ลงทุนไป
อ๋อคือคุ้มทุนแต่บางสวนลงทุนปุ๋ยไปยังไม่ได้ค่าปุ๋ยเลย
แต่บางส่วน ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยใช่ไหม
บางสวนนะ
บางส่วนนี่คือเหมือนกับซื้อปุ๋ยฟรีเลยเพราะผลมันไม่ออกมา
ใช่ ผลไม่ออกเลย
เป็นไปได้ไหมพ่อมันส่งผลมาจากการใช้ปุ๋ยของเราด้วย
มันมีส่วน 80% เลย
80เลยนะ
การใช้ปุ๋ยเนี่ย
ครับพ่อ ไปเราเดินไปดูกันนิดนึงครับพ่อคือมีส่วนมีโอกาสการที่ได้เราได้เอาปุ๋ยของ PD ของเราเนี่ยมาใช้พ่อจำได้ไหมว่าพ่อเอาสูตรอะไรมาบ้างอะพ่อ
โอ้ซื้อแม่ปุ๋ยทุก
ซื้อแม่ปุ๋ย0060อย่างนี้พ่อซื้อมาใช้ไหม
0060แล้วก็46มันผมซื้อทุกนั่นแหละแล้วเป็นปุ๋ยสำเร็จก็มี
46 เป็นปุ๋ยสำเร็จก็มีเป็นแม่ปุ๋ยก็มี
แม่ปุ๋ยก็มีปุ๋ยสำเร็จ
อ๋อคือเหล่าแบบนี้เนี่ยเหล่าปุ๋ยแบบ
ทั้ง ยางพาราก็ซื้อมา
อ๋อยางพาราพ่อเองก็มียางพาราด้วย
มีหมด มีด้วย
มีก็เอามาใช้เหมือนกัน
ใช้เหมือน
ใช้ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยพีดีละ
ใช้พีดีหมดใช้ไหม
ใช้พีดีหมดเลยทีนี้ผมอยากจะเรียนถามพ่อว่ากรณีที่เราเคยใช้ปุ๋ยทั่วๆไปนะฮะข้อแตกต่างพ่อเห็นไหมว่าความแตกต่างของการที่เราได้ใช้ปุ๋ยพีดีกับปุ๋ยทั่วๆไปตามตลาดที่ผ่านมาพ่อ
มันสังเกตได้ตรงที่ก้านใบนี้มันจะขาวจะเป็นสีขาวแล้วถ้าปุ๋ยอื่นมันไม่ขึ้นสีขาวแล้วใบนี้มันจะ
คือหมายความว่าคือถ้าผมชี้ให้คุณผู้ชมเห็นขาวๆคือเห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับ
ดำ ขาวๆที่โค
โคนมันนะ
นก้านนั้นแหละครับโคนตา
โคนก้านที่เป็นฝุ่นๆนะ
ใช่นั่นแหละ สังเกตได้ว่า มัน
เขาเรียกว่าดูจากกายภาพของทางมัน
ใช่แสดงว่า
มันจะมีขาวแล้วเขียวขึ้นเป็นคัน
แบบนี้นี่มันแสดงว่ามันสมบูรณ์มันชอบแล้วกับปุ๋ยเนี้ยมันก็
อ๋อมันชอบละ
ใช่
แล้ว
ใบมันจะ
ใบมันจะออกเขียวดำ
เขียวดำ เขียวดำ
อย่างนี้ จริงๆพืชของ ชนิดปาล์มเนี่ยหลักๆเลยคือเน้นไปที่ปุ๋ยที่ส่วนมากอยู่แล้ว ใช่ไหมครับเน้นไปที่คือขาดปุ๋ยแต่ก็ถึงบอกว่ามันไม่ค่อยจะอันนี้แล้ว
ใช่ใช่ ถ้าขาดปุ๋ยนี่แน่นอน
ขาดปุ๋ยได้แน่นอนเลยปาล์มนะฮะแต่สูตรที่แนะนำก็คือน่าจะเป็นสูตรของแม่ปุ๋ยเนาะสลับไปพ่อใช้สลับยังไงอะพ่อ
แม่ปุ๋ย สลับแม่ปุ๋ยกับปุ๋ยสำเร็จมันแบบว่าสำเร็จเหมือนกับ
สำเร็จคือปุ๋ยเบ้าปุ๋ยผสมกัน
ผสมกันในสอบเดียวนั่นนะ
สูตรตัวสูตรทั่วๆไปยกตัวอย่างท่านผู้ชมครับ14
นั่นแหละ
7 35อย่างเงี้ยนะฮะ
14 7 35นี่ถ้าเราใช้
อ่าฮะ
สักปีมันก็ไม่ได้เราต้องมาเปลี่ยนใช้แม่ปุ๋ย
คือจะใช้แต่โดดๆเลยเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้ มันจะไม่
อือฮึ
มันอะไรมันไม่ใช่
มันเหมือน
มัน บอกไม่ถูกมันแบบว่าเหมือนกับ
<laughs> เออ อ่าฮะ
มันเฉยๆมันถ้าเป็นคนว่าถ้าเป็นคนแล้วรู้สึกว่ากินไม่ถูกปากแล้ว
มันเฉยๆนิ่งๆไปเลยมันเหมือนกับว่า เคยกินไม่ถูกปากแล้วอ่ะคือเหมือนกับกินผัดกะเพราแล้วก็กินกันอยู่นั่นแหละผัดกะเพราผัดกะเพราผัดกะเพราก็เบื่อ
ไม่ถูกปากแล้ว ใช่ใช่ นี่ผมจะเปลี่ยนได้บางทีผมใช้6
เป็น อ่ะ 00 60 21 00
0 0 60 21 00
อ่าฮะ
แล้วก็ 10
ตัวเม็ด ตัวเม็ดน้ำตาลป่ะฮะหรือว่าเป็นเม็ดตัวไหน
เม็ด น้ำตาล
เม็ดน้ำตาลใช่ไหมปุ๋ยน้ำตาลใช่ไหม
เป็นเม็ด น้ำตาล แล้วก็ใช้สูตรนู้นเลย
00 60 18
18 16 0
18 16 0อ๋อ
นั่นแหละสามอย่างนั้น
18 16 0ก็ตัวนี้ก็รวมกันไปเลยสลับกันใช้
รวมบ้างบางทีสลับกันใช้
เห็นพ่อบอกว่าใช้อินทรีย์ด้วยก็มี
อินทรีย์บางทีก็มีบางปีแล้วต้อง
เพราะว่ามันต้องบำรุงด้วยพ่อ
ปีใช่ปี2
อืม
ปีแล้วเราต้อง
อือฮึ
ใช้อินทรีย์สักครั้ง
อ๋อนะฮะเราก็ต้องบำรุงพื้นดินไปด้วยอย่างทางเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าทางของคุณพ่อเนี่ยนะครับก็จะพอตัดทางปุ๊บเนี่ยจะวางไว้ร่องกลางเลยจะไม่วางขวางดูสังเกตนะฮะวางร่องกลางร่องกลางร่องกลางตรงนี้คือ
ตรงนี้มันเหตุผลตรงว่า รากอ่ะมันจะออกมาแล้วมัน
อ่า อ่าฮะ
จะได้หน้าแล้งอ่ะมันจะได้มีความชื้นอยู่ใน
อยู่ในทาง
กองทางนี้
กองทางนี้
บางคนรถสองแถวสามแถวก
อือฮึ
องเดียวเนี่ยมันจากความชื้นไม่ค่อยมี
ครับ ไม่ค่อยมีหมายความว่าคือบางแปลงเขาไม่ได้วางทางยาวแบบนี้คือวางเป็นกองเป็นกองเป็นกอง
เป็นกองอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายความชื้นของดินเนี่ยมันก็จะจุกอยู่แค่ตรงนั้นเอง
ใช่ใช่ความชื้นมันน้อย
ความชื้นมันน้อยอย่างที่บอกท่านผู้ชมฮะว่าปาล์มเนี่ยคือเป็นปาล์มพืชที่ต้องการน้ำสูงมาก นะฮะต้องการน้ำสูงมากสำคัญที่สุดคือเมื่อมีความต้องการของน้ำที่สูงแต่หลักๆคือเมื่อมันเจอหน้าแล้งเพราะ มันก็ต้องมีความชื้นของมันด้วย
ต้องมีความชื้นด้วยเราต้องรักษาความชื้นให้มันถึงหน้าแล้ง
นะฮะ เราต้องรักษาความชื้นไว้ด้วยนะฮะอย่างเงี้ยนะฮะละทางแต่ละทางเนี่ยเราต้องวางกลางไว้แล้วเวลาหว่านปุ๋ยพ่อหว่านไปในทางด้วย
หว่านในทางด้วยแล้วส่วนมากจะหว่าน
ให้หมดเลย
ข้างกองทางแบบอย่างนี้ปุ๊บ
ข้างกองทางไปก่อนนะฮะวางข้างกองทางไปเรื่อยๆอย่างนี้
พอหน้าแล้งเนี่ยความชื้นมันรากมันจะมาหาที่ชื้น
มาหาอาหารแถวแถวความชื้นแถวนี้
จะ หว่าน
อืมครับ ก็ถือว่า นี่คือวิธีการดูแลปาล์มแล้วก็วิธีการใส่ปุ๋ยแค่ใส่ปุ๋ยก็ถือว่าทั่วๆไปนะฮะถ้าข้อแตกต่างหรือปุ๋ยของ PD ของเราอะเพราะความแตกต่างหมายความว่าคือเมื่อกี้ที่เห็นได้ชัดเจนนะว่าตัวทางมันเนี่ยออกมาเป็นขุ่นขาวแล้วก็เขียวใบนี่ค่อนข้างนวลสวยสมบูรณ์นะฮะและผลก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมว่าคือผลเนี่ยพ่อบอกแล้วว่าจริงๆวันนี้คุณผู้ชมนะฮะวันนี้เราไม่ได้ยกเมฆอะไรเลยผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่นี่ตรงที่ว่าลองดูทุกต้นนะฮะลองดูทุกต้นเอ๊ะทำไมถึงไม่มีทลายปาล์มเลย ไม่เห็นอะไรเลย ดีจริงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ ของคุณพ่อตัดไปแล้วเมื่อ
ประมาณอาทิตย์
และอาทิตย์หนึ่ง
หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งท่านผู้ชมว่าแต่อาทิตย์หนึ่งเนี่ยคุณพ่อได้เล่าให้ผมฟังนะฮะเมื่อย้อนไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะไม่กี่นาทีเนี่ยที่เข้ารายการกันตรงนี้คือ ความแตกต่างตรงที่ว่า แปลงของคนอื่นเนี่ยในละแวกเหล่านี้ที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยพีดีเขายังฝังเดิมๆอยู่
ฝังเดิมๆอยู่
คือใช้ปุ๋ยเดิมๆท่านผู้ชมครับคือยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ที่ตามท้องตลาดตอนนี้ซึ่งไม่ใช่ปุ๋ยพีดี แต่ผลที่ออกมาคือ ของคุณพ่อมีผลที่ตอบรับดี
มัน
ถือว่าดี
ส่วนมากบางคนเขาจะ ชาวบ้านทั่วไปนี่เขาจะฝังใจตรงว่าสมมติเขาใช้
ยี่ห้อหนึ่งอยู่
ยี่ห้อแล้วยี่ห้อหนึ่งแล้วก็ใช้ยี่ห้อนั้นตลอด10 ปีก็ยัง
<laughs> ยี่ห้อเดิมๆสูตรเดิมๆ
ของผมนี่ผมจะเปลี่ยนถ้าไม่เข้าเรื่องผมจะไม่เอา อันนี้ก็ผมมาใช้นี่มา ประมาณปีกว่า
ปีนิดๆปีนิดๆปีนิดๆที่เราทำตลาดมาทางภาคใต้นะครับปุ๋ยพีดีของเราก็
ลูกมันจะ ผล ปาล์มมันจะลูกมันจะ มันสุกแล้วลูกจะโตกว่ามันแววกว่า
สุกแล้วลูกจะเป่ง
ตึง
แล้วก็สวยสุกสวยอะสุกสวยอ๋อ นะครับที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะพ่อ เนื่องจากว่าตัดไปแล้วท่านผู้ชมก็ตัดปาล์มออกไปแล้วก็ยังมีบางส่วนที่มีคออย่างนี้นะครับนี่แล้วอย่างนี้นี่สวนนี้มันจะออกอีกเมื่อไหร่นะพ่อไปเดี๋ยวเริ่มไปดูตรงนั้นนิดนึงครับพ่อมันจะออกอีกเมื่อไหร่แล้วเราจะได้กำหนดเก็บอีกได้อีกเมื่อไหร่ครับพ่อ
นี่ก็ยังประมาณ2 อาทิตย์ จะเก็บได้อีกนะ
เอ้าจริงเหรอ
แต่นี่มันมองไม่เห็นนะ
อ๋อเพราะว่าต้นมันสูงอ๋อจริงๆแล้ว
บางคนถ้าไม่ประสบการณ์จริงๆกับปาล์มที่เข้ามาถึงเหมือนกับปาล์มไม่มีลูกเลย
เหมือนกับปาล์มไม่มีลูกแต่ที่ไหนได้ตรงนู้นตรงทางเห็นไหมบังอยู่เนี่ย
นั่น
เนี่ยบังอยู่งั้น
มันลูกนั่นแหละ
นะครับ ลูกทั้งนั้นแหละอยู่ตรงนั้นน่ะนะฮะนู่นตัวผู้ว่ากันไป นี่อย่างนี้นะฮะเยอะเลยอ๋อจริงๆอยู่นะอีกประมาณแค่อาทิตย์นึงก็ได้ตัดอีกแล้วเนี่ย
อาทิตย์มันก็อยู่ประมาณ 5-6 ตันขึ้นมา
อ๋อ5-6 ตันขึ้นตอนนี้ก็ตกโลประมาณเท่าไหร่พ่อณวินาทีนี้
5 บาท
5 บาท
เมื่อนี้5 บาท5 บาท 50
5 บาท 50ถือว่าอยู่ได้ไหมพ่อ
อยู่ได้ปาล์มนี่อย่าต่ำกว่า5 บาทมันก็อยู่
อย่าต่ำกว่า5 บาท
ครับ ถ้าต่ำกว่า5 บาท ค่าปุ๋ยค่า นี่มันก็
อัตราในการลงทุนปุ๋ยเนี่ยสมมติถ้าของพ่อเนี่ยประมาณ100 กว่าไร่ใช่ไหมพ่อ
100 กว่าไร่
100 กว่าไร่ปีนึงเนี่ยหมดค่าปุ๋ยไปประมาณเท่าไหร่พ่อ
โอ้ เยอะมากกันประมาณ200,000
เยอะเหมือนกันนะ
200,000ขึ้นนะ
แค่เฉพาะปุ๋ยอย่างเดียวนะปีงอะ
ปีนะครับ ปีประมาณ200,000
ปีประมาณตัวเลขกลมๆ200,000แล้วรวมอย่างอื่นอีกไหม คนงาน
มันคนงานมันจะ จ้างเป็นเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋อจ้างเป็นเปอร์เซ็นต์เหรอเพราะจ้างยังไงทางภาคใต้นี้จ้างกันเป็นเปอร์เซ็นต์
เหมือน ก็จ้างแรงงานก็เป็นตันละ
อ๋อ
600 700อะไรนี้700 บาท600บาท
คือคำว่า
ต่อตัน
ต่อตันให้เขาดูแลตั้งแต่ต้นใส่ปุ๋ยด้วยหรือว่าเฉพาะแค่ตัดอย่างเดียว
ไม่ใส่ปุ๋ยก็แยกไป
อ๋อแยกไป
แค่ตัดอย่างเดียว
แค่ตัดอย่างเดียวคืออ๋อเราไม่ได้จ้างเป็นรายวัน
ตัดผลลูก ไม่เป็นไรวันงานเหมา
ก็คือเราให้เขาเหมาไปเลยว่าต่อตันเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์สมมติคุณก็แทงทางให้เราด้วยแทงลูกให้เราด้วยเก็บลูกให้เราด้วย
ใช่ ตันละเท่าไหร่ก็ว่าไป
ก็ ตันละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปหลังจากนั้นก็มาฟื้นฟูมาดูแลเขาเรียกว่าผืนดินก็คืออีกทีมหนึ่งที่ต้องมาดูแลเรื่องปุ๋ยเรื่อง ยาเรื่องอะไรก็ว่ากันไป
นั่น มันเป็นงานเหมาไปหมดงาน
เป็นงานเหมาไปหมดนะจะเป็นอย่างนี้นะฮะอ่ะนี่คือผมที่ผมถามแทนคุณผู้ชมก็เพราะว่ายังมีภาคอื่นๆนะฮะเดี๋ยวจังหวัดอื่นๆเนี่ยเอ๊ะเขาทำกันยังไงการทำปลาอะไรผมก็พยายามพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่นี่ก็อย่างที่บอกครับว่ารายการของเราเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการขายของจ๋าเลยนะฮะแต่ผมก็พยายามจะบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้มาเหมือนกับว่ามาแชร์ประสบการณ์ให้รู้กันว่าภาคใต้ทำยังไงนะฮะแต่ว่าเหนือสิ่งใดก็คือจะมีปุ๋ยของเราบ้างที่เอามาใช้อย่างนี้เป็นต้นนะพ่อเนาะนี่คือวิธีการทำงานทางภาคใต้ส่วนหนึ่งโดยเฉพาะแปลงของคุณพ่อเองก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ก็ถือว่าอย่างที่บอกครับว่า ปุ๋ยพีดีเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าราคาพึงพอใจไหมพ่อ
มันถ้า
ถ้าเทียบกับทั่วๆไป
คุณภาพมันอยู่แบบนี้คือราคานี้มันก็อยู่ได้
อยู่ได้นะพ่อนะ
ครับอยู่ได้
คุณภาพกลัวอย่างเดียวพ่อบอกว่ากลัวอย่างเดียวฮะเมื่อของมันดัง เหมือนยี่ห้ออื่นเคยใช้มาโดยตลอดปุ๊บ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 
ช่วงที่ดังนักมันก็ราคาขึ้น
โอ้โห ขึ้น
สูงนัก นี่ผมกลัวว่าถ้าปุ๋ยยัง อยู่สภาพนี้นะราคา
ถ้าแบบนี้นะแล้วราคาอย่างนี้นะ
ถ้าแบบนี้ อยู่ได้
พ่อสบายใจละเกษตรกรก็สบายใจทั่วๆไปก็สบายใจได้
ได้อยู่ได้ ได้อยู่ได้ เดี๋ยวก็เห็นของผมเนี่ยก็เขาน่าจะใช้กันเยอะแหละ
น่าจะใช้กันเยอะแล้วนะฮะ
ก็ มีชาวบ้านที่
ครับ
บางคนมาถามว่าใส่ปุ๋ยอะไรใส่ปุ๋ยอะไร
ใส่ปุ๋ยอะไรอ๋อมีมาถามด้วยนะพ่อ
บางคนก็ผมบอกว่าขี้เกียจบอกแล้ว
ขี้เกียจบอกแล้ว
บอกก็ไม่ก็เชื่อครับ
บอกแล้วก็ไปใช้ยี่ห้อเดิมๆ
ใช่
<laughs> ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะถามทำไมประมาณนั้นนะเอาก็ขำๆกันไปนะผู้ชมครับก็จริงๆนะบางทีก็ถามกันจังเลยถามแต่ก็ไม่ได้ใช้ก็ใช้เหมือนเดิม
ใช่ ใช่
คือผมเชื่ออย่างหนึ่งพ่อเพราะว่าเกษตรกรหลายท่านไม่กล้าที่จะเปลี่ยน
ใช่ก็กลัวว่าจะผิด แต่ผมว่าถ้าไม่กล้ามันคงไม่รู้
อ๋อ ใช่ไหมพ่อ
ไม่รู้ผมจะเปลี่ยนหมดแล้ว
อืม อืม
ตรงไหนดีผมก็เอาตรงนั้น
ครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับคือตัวปุ๋ยของเราย้ำเลยนะครับว่าคุณภาพนั้นของเราเนี่ยมาตรฐานนะครับแล้วก็แม่ปุ๋ยทั้งหมดนะฮะเรานำเข้าจากต่างประเทศแหล่งที่มาชัดเจนนะครับครับท่านผู้ชมครับเทปต่อๆไปนั้นผมจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่โรงงานของเราบนพื้นที่มากกว่าหลายสิบไร่เลยทีเดียวนะครับไปดูว่าความมั่นคงของทางบริษัทนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็จุดนั้นเป็นจุดผลิตนะครับปุ๋ยของเราซึ่งกระจายอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศไทยท่านผู้ชมครับนี่คือรายละเอียดต่างๆของรายการในวันนี้ วันนี้รายการเกษตรผ่านเลนครบถ้วนเลยสำหรับเนื้อหาสาระต่างๆที่มอบให้กับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าเบอร์โทรขึ้นด้านหน้าจอตลอดเวลาแล้วก็ไปติดตามรับชมรายการของเราย้อนหลังได้ที่ Facebook หรือ YouTube ของเรานั่นเองท่านผู้ชมครับฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือสารเสริมพืชทางใบชนิดเข้มข้นตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่คือมินเดย์สารเสริมชนิดพิเศษเข้มข้นทำให้พืชนั้นกินปุ๋ยได้ดีท่านผู้ชมครับตัวนี้แหละฮะสามารถฉีดพ่นกับพืชได้ทุกชนิดเช่นเดียวกันเอาละวันนี้ขอบคุณคุณพ่ออย่างสูงเลยที่ร่วมรายการกับเรานะฮะที่สละเวลาให้รายการเกษตรผ่านเลนนะเข้ามาถ่ายทำในรายการในแปลงของคุณพ่ออย่างแท้จริงเลยนะวันนี้คุณพ่อก็ได้ตอบครบถ้วนนะฮะในรายละเอียดต่างๆของรายการของเราคุณผู้ชมครับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอบคุณพ่อก่อนครับขอบคุณครับเราสองคนลาไปเลยสวัสดีครับ
ครับครับ